แข่งขันกีฬานักเรียนโรงเรียนตชด.ครั้งที่ 9 ค่ะ เวลา 17:30 น.วันที่ 20 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา ณ สนามกีฬาราชนิเวศกีฬาสถาน ค่ายพระราม 6 อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษา เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครั้งที่ 9 ประจำปี 2566 ละอ่อนจ๊างศึกเกม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีพลตำรวจโทณัฐ สิงห์อุดม ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน คณะผู้บริหารกรมพละศึกษา ผู้บังคับบัญชาของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน พร้อมด้วยคณะนักกีฬา เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องและประชาชนเข้าร่วมพิธีกว่า 2,000 คน โครงการแข่งขันกีฬาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เป็นกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศ โดยกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนร่วมกับกรมพละศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จัดการแข่งขันติดต่อกันมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2555 จนถึงปัจจุบัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กนักเรียนรักการออกกำลังกาย รักการเล่นกีฬา รู้จักรักษาสุขภาพพลานามัย และรู้จักกฎกติกามาตรฐานการกีฬา เพื่อเป็นการส่งเสริมให้มีโอกาสพบปะสังสรรค์ แลกเปลี่ยนประสบการณ์วัฒนธรรมซึ่งกันและกัน ส่งเสริมและกระตุ้นให้ครูนักเรียนรู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยการแสดงความสามารถในด้านกีฬาและการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ โดยพิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้ ได้เริ่มต้นด้วยการแสดงการกระโดดร่มของข้าราชการตำรวจสังกัดกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนหรือตำรวจพลร่ม เพื่อนำอุปกรณ์กีฬามาส่งมอบให้แก่ประธานในพิธี จากนั้นวงดุริยางค์ตำรวจนำขบวนพาเหรดเข้าสู่สนาม ตามด้วยขบวนอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วางประจำแท่นบนอัฒจันทร์ ตามด้วยขบวนพาเหรดทัพนักกีฬาทั้ง 4 ภาค จากนั้นพลตำรวจตรีประกอบพลเตชา ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 3 ประธานฝ่ายจัดการแข่งขันกล่าวรายงานการจัดการแข่งขัน ดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษา ได้กล่าวเปิดการแข่งขัน เชิญธงกรมพละศึกษาและธงกีฬานักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นสู่ยอดเสา และมีพิธีจุดไฟในกระถางคบเพลิง ต่อด้วยการแสดงของนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนภาค 1 และ 3 จำนวน 2 ชุด ในโอกาสนี้กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนและกรมพละศึกษา ขอเชิญพี่น้องประชาชนและผู้ที่สนใจร่วมชมการแข่งขันและให้กำลังใจนักกีฬา ณ สนามกีฬาราชนิเวศกีฬาสถาน ค่ายพระราม 6 อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 23 เมษายนนี้ เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป และจะมีพิธีปิดการแข่งขันในวันที่ 23 เมษายน 2566 เวลา 16:30 น.